อยู่อย่างนี้ขางามงามจ้ะ โอ้โหนะ โอ้งามมากเลยขานี้นี่อยู่ในป่ามอสเนี่ย อู้ อยู่ใกล้กันมากๆเลย ถูกใจใช่เลย คู่กันเลยจ้ะ นี่ นี่ดอง สวัสดีจ้าเพื่อนๆเลิกงานก็ส่องอีกแล้วจ้า ก็มีน้องๆถามว่าทำไมพี่เก็บเห็ดพี่ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วย กันก็ตีหัวจ้าโอ้ยไม่ <laughs> ก็คือว่า ที่เนี่ย Sweden นะที่นี่แล้วกันนะถ้าจอดจักรยานไว้เนี่ยล็อกไม่ดีเขาก็ทุบเอาไม่ได้เขาก็ทุบของเรานะคะเราก็กลัวหมวกหายจะหมวกใบนี้หลายพันบาทอยู่จ้า เพราะว่าถ้าเขาเอาไปไม่ได้เขาก็จะเอาอะไรตัดสายขาดอะไรเงี้ยค่ะถ้าสายนี้ขาดก็จะใช้งานไม่ได้นะคะ ก็ ไม่กล้าเอาไว้จ้ะไม่กล้าเอาไว้กับจักรยานแต่จักรยานเราจอดติดกับต้นไม้ ยังไงเขาก็เอาไปไม่ได้จ้ะ <laughs> ตอบคำถามให้ หลายคนอาจจะสงสัยเนาะ ก็เป็นอันว่าถ้าเห็นผู้หญิงใส่หมวกกันน็อกเก็บเห็ดก็เป็นเรานะคะน่าจะมีเรานี่แหละ มามาส่องมาส่องด้วยกัน มาจ้าเรามาส่องนี่เราเห็นเลยนะนี่เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเพื่อนๆดู ฮะยังไงก็เอานะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกัน นี่จ้าเพื่อนๆ เอาละจ้านี่ดีใจละเจอละดอกหนึ่ง ได้เห็ดเหลืองก็เอาจ้ะนี่ <laughs> นี่ได้ก็เอาจ้ะ เห็ดขาวๆเนี่ยเยอะมากเลยจ้ะ นี่จ้าเพื่อนๆอุ้ยหลบอยู่เลยจ้า นี่จ้ะ นี่เลยจ้าถูกใจใช่เลย เราก็มองหาก่อนนะคะ ป่าแบบนี้มันน่ามีมากๆเลยเผื่อลงสายตา อุ้ย ไอ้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 เพื่อนๆนี่ไง นี่ไง <laughs> เจอแล้วโอ้ย เดี๋ยวนะคะ อัดยากอยู่ค่อนข้างรัก รักพื้นดินมาก เราไม่ได้เอามีดมานะเรามาส่องเฉยๆ <laughs> ดีใจแล้วจ้ะ <laughs> ได้ดอกแล้วดูได้มีไหมอู้นี่ไง นี่ไงเพื่อนๆอู้ อู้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  นี่ อู้นี่ค่อยๆบรรจงเห็ดอย่างนี้กรอบมากเลยจ้า เห็ดผึ้งเหมือนกันจ้า แต่หัวก็เป็นสี <laughs> ออก ออกแดงๆนะคะแดงเลือดหมู อย่างนี้อร่อยเลยจ้ากรุบมากเลยเพื่อนๆอุ้ยถูกใจใช่เลย เอามารวมกันสิ นี่จ้าอู้กำลังกินเลยจ้า เพื่อนๆคะตรงนี้เหมือนเราเห็นเหลืองๆอือนี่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 ใช่ไหมคะ เห็ดเหลืองเลยจ้านี่เลย อุ้ย อร่อยเลยจ้าเห็ดเหลืองเห็ดเหลือง เอาไปรวมกันสิเธอ มาจ้าเพื่อนๆอู้ เจอแล้ว นี่ไง โอ้โห อะไรเนี่ย เหลือไว้ให้กันบ้างเปล่านี่ เพื่อนๆดู โอ้ยนะโดนกิน แต่ยังใช้ได้อยู่นะเนื้อดีมากเลยจ้ะ ถือว่าโอมากๆเลยเอานะเอา บอกตรงๆเลยว่ายังหายากอยู่จ้า หาต่อละจ้า นี่ไง นี่ไง นี่ไงอย่าหลบอย่าหลบ อู้ อยู่อย่างนี้ขางามงามจ้ะ โอ้โห นะ อู้งามมากเลยขานี้นี่ วันนี้เราก็จะเก็บไปตัดไปบ้างนะ เพราะว่า แบกขี้ดินกลับบ้านมาหลายวันแล้ว แต่ก็ต้องรีบอยู่ดีเพราะว่า มัวแต่ตัดอยู่ไม่ได้จ้ะ มันจะมืด <laughs> นี่จ้า เพื่อน ไป งามงามงามจ้างาม เจออีกดอกหนึ่ง ดูซิว่าจะเหลือไหมอุ้ยนี่นี่นี่เพื่อนๆอยากให้เห็น นี่จ้า อยู่ในป่ามอสเนี่ย อู้ อวบ กำลังกินเลย มีอีกไหม ลองหาก่อน มันจะเห็นแต่หัวจ้ะนี่อู้อยู่ใกล้กันเลยจ้ะ สองดอกนี้ อยู่ใกล้กันมากๆเลย ถูกใจใช่เลย มาจ้า อู้นี่เราเจอเห็ดเหลือง ได้เห็ดเหลืองเอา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 ดอกหนึ่งก็เอาจ้ะ ใช้ได้เลยมีดอกเดียวเหรอจ้า นะจ๊ะ เหมือนเห็นหัวกลมๆอยู่ คิดว่าใช่นะอู้นี่ไงเพื่อนๆสองลูกเลยจ้ะ นี่ สองลูกเลย คู่กันเลยจ้ะ นี่ นี่ดอง คู่กันเลยนี่น่ากินมากเลยนะเพื่อนๆนี่ อ่ะเพื่อนๆเราเห็นเห็ดร่ม เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนี่เห็ดร่มจ้ะ ได้ของอร่อยแล้วจ้านี่เห็ดร่ม นู้นอีกดอกหนึ่งไกลๆนู่นนู่นนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการจ้านี่สองดอกเลยจ้า เพื่อนๆ อือ ของอร่อย นี่ นี่เลย เพื่อนๆนี่ <laughs> เห็ดร่มเห็ดร่ม ได้กินของอร่อยแล้ว นี่คือเห็ดร่มฝรั่งนะคะถ้าภาษาที่ Sweden ก็เรียกว่า stol stolfjäring kivring โอ้เรียกยากจ้ะเอาเป็นว่าเห็ด อร่อยห้าดาวเดี๋ยวเราจะเอาไปตำน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูว่าเห็ดเนี้ยดูยังไงนะคะ เห็ดนี้เนี่ยเขาจะตูมก่อนแต่นี่เราไม่เจอตูมเราเจอบานแล้ว นะลักษณะลายด้านบนเขาจะเป็นลายอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยจ้ะ หัวเขาจะนูนขึ้นนะคะ เนี่ยจ้ะอันนี้นูนขึ้น อันนี้จะเป็นเกล็ดๆแล้วก็ใต้ใบ นี่ค่ะ เขาจะมีริงมีวงแหวนตรงเนี้ยมันสามารถ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะเนี่ย เนี่ย คือมีริงตรงนี้แล้วก็ขาเขาจะเป็นลักษณะ เป็นขีด เหมือนเหมือนดอกเขาอะค่ะ ขาลาย อันนี้คือรากของเขา แล้วเวลาเราเราฉีกตรงเนี้ยเส้นเขาจะ เส้นเขาจะค่อนกรุบกรุบอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้กำลังกินเลยจ้ะเนี่ยกำลังกินเลย มีอยู่สองดอกเนี่ยจ้ะ นี่ของฝรั่งนะคะถ้าของบ้านเราเราไม่ไม่รู้จักนะจ๊ะ หัวก็จะนูนนะจ๊ะ โอ้นี่เห็ดเหลืองกำลังจะออกเลยจ้ะเขา เนี่ยหมูมันก็รู้นะอาหารอยู่ตรงนี้เนี่ย เขารอรอฝนจริงนะรอฝนอีกนิดนึงจ้ะ ก่อนที่จะหนาวจัด นี่จ้ะ นี่จ้ะ มีอยู่นะนี่ มันมีคนมาเก็บอยู่จ้า เมื่อเช้าเนี่ยมีคนมาเก็บ ก่อนเรามาเนี่ยนะจ๊ะ อันนี้ยังเล็กอยู่เลย เอาไว้ก่อน ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะ เอาไปแล้วกัน คือมันก็ใช่เห็ดผึ้งเลยจ้ะ นี่จ้า มารอแป๊บเดียวจ้า